DKS
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ครับอยู่กับเกม Hospital Hunt นะครับ นะฮะก็เป็นเกมที่คนไทยสร้างที่กำลังดังในตอนนี้นะครับก็วันนี้ผมจะมาเล่นในเครื่อง Oculus เลยนะครับที่ฝรั่งเขาเล่นกันนะครับนี่เลยเห็นในเกมไหมดูในเกมเห็นไหมจากซ้ายขวาเป็นเครื่อง 3D นั่นเองนะครับเกมนี้ครับพี่เขาสร้างคนเดียวด้วยครับเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นครับว่าจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าพร้อม ไฟโตะ ไฟโตะแล้วกู ขอจัดเรื่องทรงผมหน่อยนะครับ หน้าม้าที่แตกหมด มาพร้อมมาแล้ว อย่า แม่งน่ากลัวแน่นอน เหตุการณ์นี้สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงคดีฆาตกรรมปี 2551 เขาคงเรื่องจริง ดุมโอ้ ฆาตกรรม5ศพพบเพียง4ศพ อีกศพหนึ่งอยู่กับกูสินะ อีกหนึ่งศพคงยังเป็นปริศนา โอ้โหแล้วฟอนต์ก็แดงแป๊ดเลย พระเจ้า น่ากลัว อะไรวะ นี่เรานั่งอยู่เหรอ โอ้ เดินเอง ที่รัก ถ้าตื่นแล้ว ลงไป ก็จะอ่าน คือเหมือนว่าแบบที่รักก็คือเราเป็นผู้ชายใช่ไหมหรือผู้หญิงคือแบบ ตื่นแล้วก็ให้ลงไปเช็คอะไรสักอย่างมั้ง504 504เจ้า พระเจ้า503นี่มีเห็ดนี่ว่า มีเห็ดอิตาเกะไหมครับเห็ดญี่ปุ่นนะครับ จะไปกินครับชาบู ยังมีหน้ามันเล่น โอ้502อะไรเนี่ย
ร้องพันตำรวจโทบุญเลิศใจ
คำแนะนำรับ คำแนะนำนะครับ แล้วหนึ่งมันลายนะครับในเครื่องนี้คำแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไป ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่โอเคอันนี้ก็คือ
เฉพาะ
เหมือนที่โรงพยาบาลเต็มไปหมดเลยนะที่เขาชอบเขียนกัน
ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่เข้า
ข่าว
รับไม่ได้กับพฤติกรรมที่ บอกไปค่ะว่าแม้ขนาดศพคนตายก็ยังไปรบกวน
ศพคนตายรบกวน
ซึ่งทางตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค
ชิบหายละ
4 กองกำกับการสืบสวนจังหวัดอุดรธานี
ศพคนตายไปรบกวน
และฝ่ายสืบสวนในท้องที่ก็สามารถสืบสวนแล้วก็ติดตามผู้ต้องสงสัยมาได้ 4 คนค่ะ
ขอฟังข่าวด้วยนะครับ
เป็นพระธุดงค์ชื่อพระอุ่นอธิโย
พระอุ่น
หรือนายอุ่นอุ่นเรือนชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ไม่ได้พระเย็นครับพระอุ่น
นายอุดมแสงแก้วนายขุนทองเกตหมูและนายวรพงษ์เสนาพลค่ะ
แต่ขุนทองร้องฮู้
สอบปากคำพระอุ่น
อยากจะเล่น
ก็ให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องขโมยศพขณะที่นายขุนทองเกตหมูก็ยอมเปิดเผยว่าตัวเขาเอง
ผมบอกเลยนะครับเกมนี้
พวก ขุดศพนำศีรษะของศพสองพี่น้องที่เสียชีวิตจากการจมน้ำไปทำพิธีทางไสยศาสตร์
ให้ทุกคนปรับภาพเต็มนะครับ 720d นะครับ แล้วก็เปิด ซาวด์ให้เต็มนะครับเพื่อจะฟังข่าวนะครับ
นำมาทำพิธีกรรมขอหวย
เปิดยัง
นะคะก็ประกอบ
โอเคนะ
พิธีกรรมเมื่อ 14 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะก่อนที่จะนำกะโหลกศีรษะมาทำพิธีถ่วงน้ำในแหล่งน้ำหนองหาน
ถ่วงน้ำ
ใกล้กับการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงแหวนนะคะก็มีพระอุ่นเป็นผู้สั่งการแล้วก็ได้นำศีรษะของสองพี่น้อง
โอเคฟังข่าววัน ครับ
โยนไปคนละฝั่ง
ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ฝั่งซ้ายขวา
ขณะที่ก่อนโยนพระอุ่นก็ใช้มีดหมอเนี่ยกรีดบริเวณหน้าผากของกะโหลกทั้งสองเพื่อนำหน้าผากไปทำพิธีทางไสยศาสตร์อีกที่หนึ่ง
อ๋อทำไสยศาสตร์
จากนั้นพลตำรวจเอกเรืองศักดิ์ก็ขอกำลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างอุดรนำชุดประดาน้ำไปงมหากะโหลกศีรษะโดยมีนายขุนทองเป็นผู้ที่ชี้จุดค่ะ
คนตายโชคร้ายเนาะ ครับ ครับ
นายไพรีสมจิตผู้ใหญ่บ้านหมู่2นะคะบอกว่ารู้สึกรับไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก่อนหน้านี้มีพระธุดงค์เดินทางมาปักกลดอยู่ภายในหมู่บ้านแต่เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอวดอ้างไสยศาสตร์นะคะอิทธิฤทธิ์ต่างๆแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการขโมยศพของเด็กสองพี่น้อง
ครับ ครับ ฟังข่าวแล้วเสียว
ที่ถูกขุดแล้วก็ตัดเอากะโหลกศีรษะออกไปทั้งสองศพตอนนี้ตำรวจเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับพระอุ่นและพวกทั้ง3คนค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือ
ครับ โอเค ฟังเสร็จแล้วเสียว มีเสียงจิ้งหรีดด้วยเหรอวะในโรงพยาบาลโอ้ย ตึงตึงทำไม ชั้นเรามี4ชั้นนะครับชั้น การแผนไทยนะครับวางแผนครอบครัวนะครับฝากครรภ์นะครับ ชั้น3ห้องชั้น2ห้องหอผู้ป่วย ในให้เข้าใช่ไหม โอ้โหเชิญชวน มีพลังครับ มี5ชั้น แล้วมึงเขียนมี4ชั้นหน้าทางเข้า ฉันรักเธอ ชั้น4ไฟดับ จะไปชั้น5ไม่ได้ไปชั้น4ลงมาชั้น3ชั้น3ห้องอะไรนะ ไอห้องอะไรอะฝากครรภ์แล้วก็อะไรนะไอห้องสุดยากอ่านไม่รู้ว่าลืม โอเสียงเซอร์ราว แล้วไฟต้องเป็นสีเขียว โอ้โหต้องไปทางนี้สินะ ผมลงมาดีครับ แล้วโรงพยาบาลก็ปิดทำไม โอ้ มึงจะมืดเลยขนาดนี้ อุ้ยอู้อู้ อะไรเป็นเลือดวะ เลือดเองทำไม อย่าเลื่อนสิ ตกใจหมด ผมเล่นเกมผีมาบ่อยครับผมแม่งเรื่องนี้แบบเรื่องจิ๊บจอยเรื่องของโอ้ มองหน้าหาเรื่องเหรอฮะผมไม่เคยกลัว เกมแบบเนี้ย พูดไปกี่รอบแล้ว ฮะโอ้ย สุด โอ้โห ประตูเปิดเชิญชวนให้เข้า อะไรวะ อะไร อะไรแม่งนี่ยา ตู โอ้ ประตูปิดเอง เปิดแล้วปิดนั่นอ๋อแบบมันเป็นลมไงครับเคยเป็นบ้างแบบลมเข้าลมออกดันประตูนู้นประตูนี้ปิดอะไรประมาณนั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก ประตูปิดแล้วประตูหน้าก็จะเปิดใช่ไหม โอ้ มีอะไรไหม ไม่ต้องมีอะไรเลยเนาะ ห้องอะไรวะ ห้องเดิมใช่ไหม ครับ นี่มึงใส่เลนฮิวเหรอ ว่าไปที่นึงเลยเหรอ โอ้เสียงตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊ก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 แกตุ๊กแก กูร้องเพลงกบเกลื่อนบรรยากาศความน่ากลัว มึงอยากมึงดูหลังกูหลังกูชิดกำแพงกันเนี่ย จึ๊บ จึ๊บประตูเปิดจริงด้วย โอ้ จะเอาทางนี้เสร็จแล้วประตูอะ เสร็จแล้วว่าจะปิดดูประตูดีอะ โอ้โห ถ้ามึงจะปิดเร็วสักขนาดนี้มึงปิดช้าๆก็ได้ มึงปิดเร็วขนาดนั้นวะ มึงปิดช้าๆได้ไหมแบบลมพัดมึงปิดเร็วเหมือนมึงจงใจปิดอะ ทางมึงก็มืดมืด โอ้โห เอียงเป็นเอียง เปเด็กเป็นเปเด็ก โอ้โห โอ้โหเสียงเมือง ตุ๊กแกก็ตกใจแล้วโอ้โหในห้องต้องมีอะไรนอนนี่ห้องคลอด เด็กจะร้องสิมันไม่มีเด็กอยู่เนี่ยมันไม่มีเด็กโอ้โหหัวร้อนแล้วโอ้ยเงียบเถอะโอ้ยอย่างกับแม่นาคขนม โอ้โห โอ้ โอ้โอ้เฮ้ย โอ้โห ยิ่งกูกลัวอยู่ ตกใจ โอ้โห ไม่รอประตูเปิด ไม่มีอะไรนะ อุ้ยเพลงเงียบแล้ว โอ้โหประตูปิดอย่างรวดเร็ว เงียบแล้วไม่มีอะไรหรอกอ้า ป้องเข้าไป โอ้ มึงมาอีกแล้วเหรอมึงมาอีกเหรอมาอีกแล้ว ลงเป็นหมาเนี่ย ก้มหน้า เดินเข้าทะลุไปใช่ไหม แล้วประตู ทะลุไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยอย่านี้ ต้องลุงตามไปอ่ะเนี่ย โอ้ทางลงก็เสียวเสียว โอ้โหไฟ โอ้โหประตูเปิดสองบานเปิดได้ไหมสองบานจะเปิดบานเดียวได้ไหม อีกบานหนึ่งให้หลบเหรอ จี วิบ จี วิบเอ วิบ มีหน้ามาเล่น ประตู พี่ ผมหัวใจจะเต้นแล้วเนี่ยเต้นแรงมากเลยตอนเนี้ย โอ้ยเสียงโซ่เสียงโซ่เสียงโซ่ เสียงโซ่ อย่าร้อง โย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 โอ้ โอ้ยหัวใจเต้น อย่าร้องนี่จะไม่ไหวแล้วนะผมจะเล่นไม่ไหวแล้วครับคือแบบ โอ้โหความเป็นไทย อย่างมาดูหนัง อย่างมาดูหนังผี นี่ห้องคลอดเหรอ โอเคเปิดมาหน่อย จะดู ห้องคลอดเหรอ โอ้ยมึงมาอีกแล้ว มึงเดินจังเลย เดินจังเลยกูรู้ที่มึงทางนั้นไม่ต้องบอกกูก็ได้กูเดินตามอยู่แล้วล่ะ แม่งเอ้ย โอ้ ประตูปิด เดินยังไงวะ โอ้โหมีโต๊ะตรงกลาง ผีต้องนั่งอยู่แน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเลื่อนทำไมไปไป โอ้กูไม่ดูมึงเอาดิ อิจิ อิจิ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  เมื่อกี้กูเห็นมึงเลื่อน โอ้ย โอ้ยเหี้ย เฮ้ยคือผมจะหัวใจผมแม่ง หัวใจเต้นแบบ โอ้ เดี๋ยวเพลงคนละเพลงเพลงเธอ โอ้โหกำเด็ก ความเป็นไทย มาทุกอย่าง เออ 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 ชวา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิกา ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ ปิคันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ผมสวดมนต์ให้แล้วนะครับ ฮะ จะร้องทำไม อ้าว มึงจะอ้า มึงอ้าวกูร้องกูก็ร้องมึงอย่าร้อง พี่ครับผมไม่ไหวแล้วครับ อ้าว ตัวมีสี่ด้าน แป๊บนึงครับ คือทุกอย่างแม่งมืดหมดเลยเว้ย คือแบบเข้าใจไหมแบบคุณเล่นแบบแม่งเต้น ตึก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 อยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบ คิดอะไรไม่ออกครับแม่งน่ากลัวคือแบบทุกอย่างก็แบบสวยไปในมืดเงี้ยว่ามันคือแบบจะมืดทุกอย่างไม่มีแสงสว่างเข้ามาแล้วในเกมมันก็มืดเป็น 3D เข้ามาแบบ ผมว่าคนดูอยากให้ผมเล่นให้จบ ผมเชื่อ ไฟโตครับ สู้ตายครับ ถ้าเล่นแบบไม่ใส่หูฟังอ่ะผมว่าผมผ่านแน่นอน แล้วถ้าเล่นใส่หูฟังลงไป กลับเข้ามาสู่โหมดเดิม ประตูคันนี้ใช่ไหม ใจสู้เว้ย สู้เว้ย สู้เว้ย สู้เว้ยสู้สู้สู้ มึงเปิดเร็ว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 สู้ สู้ มึงอย่าหัวเราะกูสู้แล้วเนี่ย เจอแสงสว่างแล้ว เฮ้ย กูหมอกูสู้ กูสู้นะ ถ้ามึงจะมืด ยิ่งเดินยิ่งมืด ยิ่งเดิน อยู่ข้างกูปะเนี่ยหัวล้อข้างกูเลยเนี่ย เอ้ยเงา ทางไหนอะ โอ้ ไม่เดินตรงอย่างนี้ ผมชักใจไม่ค่อยดี เฮ้ย นี่มันข้างนอก นี่มันทางออก ตรงลงอีกเหรอ ต้องไปลานจอดรถใช่ไหม กูจะตายเพราะเกมนี่แหละ ท่านผู้ชมครับ ถ้าคลิปหน้า คลิปนี้ปล่อยไปแล้วและคลิปหน้าไม่มีคลิปต่อไปคือ กูหัวใจวายนะครับ มึงคิดจะมาเข้ามามึงกลับไปโอ้ โอ้วิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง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 ดิวิ่งเร็ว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 พลังกลับไปพลัง อย่ากลับไป วิ่งโอ้โหตายก็มี เร็ววิ่งดิเอ วิ่ง วิ่ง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 โอ้ยโอ้ยมึงจะเอาอะไรสุดหมดกูสุดหมดแล้ว โอ้ยกูไม่มีแรงจะร้องตกใจแล้ว เสียงกูหมดไปแล้ว โอ้ย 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 เสียงร้องมันหมดแล้วครับ อ๋อเมื่อกี้ก็ขึ้นเครดิตคนสร้างขึ้นมหาลัยนะครับก็เป็นเครดิตทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับเป็นเกมที่คนไทยสร้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแบบไม่มีแรงจะพูดแล้วแบบมันแบบแม่งบีบหัวใจมากๆคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมผีครับแล้วแบบ ผมก็พยายามจะเล่นเกมผีจะให้ทุกคนดูไว้แล้วแบบ กดไลค์ครับ subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืม สนับสนุนเกมคนไทยนะครับสำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับให้กับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีเกมผีอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้คุณดู จะอ้วกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับ ให้คน ที่ยังไม่รู้จักพวกผมนะครับ รู้จักพวกผมเพิ่มไม่เป็นภาษาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ เย่เย่เย่จบแล้วเอาละครับ ถ้าใครอยากดูคลิปเก่าๆนะครับ สามารถกดดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม ถ้าชอบผลงานนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ ผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม เย่ดูคลิปกันเลย ติดตามตลอดไปครับ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับวันนี้ผมโบ๊ทจาก Steve Family นะครับ วันนี้ครับเรามาเล่นเกม Five Nights Sub Market นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยว่าเป็นยังไงครับ ก่อนเล่นครับ
The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing.
ต้องคืนเคงสักนิดนึง
Paranormal
โอเค นี่ part 2นะครับ เราก็ part แรกเราบอกเลยว่าอยู่กับผมโบทจากซีแฟมิลี่อยู่กับพี่เฟิร์สแล้วก็อยู่กับโนพีบอกเลยว่า part แรกเราพักกันไปเลยจริงๆนะครับ แล้วนี่ก็เริ่มวันใหม่เราจะมาสู้ตาย fight มา
ฆ่ามัน
ฆ่ามัน
ไป
มันจะฆ่าเราก่อนนะเด็ก
ฆ่าไม่ได้
fight fight มา
สู้ดิปะเออ bye bye
พี่เอาเครื่องมาด้วย
เอาเครื่องมาแล้ว
นู่น
เรา
เพียว
ผม
ต้องขึ้นไป
มาละ
ว่าทุกคนเนี่ยชอบให้เราเล่นแบบ
ข้างบน
Garry's Mod ด้วยกันเว้ย มา